คือเอาหน่อยซะหน่อยถ้าเผ็ดวะ เผ็ดหน่อยเนี่ยฮะ
แม่นบ่
เออ
เออชิมมันก่อน
ว่าเอาพอดี
ให้มันทั่วก่อนมันทั่วก่อน
เผ็ดเลยแล้วเผ็ดนั่นนี่ นี่จะค่อยไข่แดงให้เตะแกให้กินน้ำไหลก็ว่า
ว่า
เจ้าก็บ่ได้กินจะคำเลย ว่าไผ่กินสองคำ
โอ้ นี่หอยก็มาแล้ว อุ้ย เสียไปได้เสียครับบ่
เอาแล้ว
สุดยอด
แซ่บแซ่บโอ้ยยังให้กิน
เออยังบ่
แซ่บแซ่บ
<laughs> นี่เสียเต้เพิ่นมอบของขวัญให้ผู้สาวเพิ่นเนาะก่อนวันวาเลนไทน์ทุกคน
ขาวได้มันยาได้
เพราะว่าเพิ่นจะได้กลับ ไทยแล้วเพิ่นก็มอบของขวัญก่อน
เขาแม่เขาแม่
กลับเขมรกลับเขมร ก่อนวันที่14 กุมภาพันธ์เนาะพี่น้องเนาะ ก็ยินดีนำเพิ่นสำบายดีทุกคนตอนนี้เฮาก็มาฮอด หนองเต่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะหลังจากเข้ามาแต่ สอนกุ้งอยู่
เซโนนะ
หนองโกมแล้วเนาะ
2 ล้านไป
ตอนนี้ก็ถือว่าเข้ามาฮอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ทีมงานเอาสาดมาปูนั่งเนาะ สาดปูนั่ง โอ้ เพราะว่ามื้อนี้คนก็บ่ค่อยหลายเพราะว่าแขก กัน บ่แม่นถึงมื้อพักเนาะพี่น้องเนาะ โถ คักๆพี่น้องคัก อันนี้จะเป็นเรือ เพราะว่ามื้อนี้ห้านเพิ่นบ่ได้เปิดเนาะบ่อนเพิ่นเอาเรือ เจ้าของเรือเนี่ยพี่น้อง แท้จริงก็อยู่นี่ก็มีกุ้งหลายเนาะอันนี้สิเป็นกระสังกุ้งเขาเจ้า ทางหน้าเนาะ เป็นกุ้งเป็นปลาเขาเจ้า อันนั้นจะเป็นปลาต้นน้ำเนาะพี่น้องเป็นปลาสงวนปลาต้นน้ำ โอ้วิวคักพี่น้อง ปิกนิกเนาะนี่ทีมงานกำลังขนของมาเพราะว่า เมื่อแวเอาอ่านเครื่องอุปกรณ์อยู่เฮือน น้องนกเนาะน้องนกเพิ่นก็จังน้อยเพิ่นออกมานำหลังพี่น้อง นี่อันนี้ก็บรรยากาศยามแลงโอ้ คักๆพี่น้องจังน้อยเฮาสิก้อยกุ้งเนาะก้อยกุ้งแก้มกันแล้วก็สั่งหอยโข่งอยู่ ต้มหอยโข่งทางนั้นก็จะเป็นตูบ บ่อนนั้น ตูบบ่อน คนมาดินมาเที่ยวนั่งเนาะก็จะหลายสมควรพี่น้องทั้งนะโอ้ คักๆๆๆพี่น้อง นี่อันนี้แม่นบรรยากาศ ช่วงแรงๆเนาะ ก็ 3-4 โมงแล้ว ถ้าตะเวนตกดินจังหน่อยก็สิงามกว่านี้เนาะพี่น้อง ผู้ใด สะดวกสบาย ก็มาเที่ยวมาดินได้เนาะพี่น้องเนาะ เอ็นเดียว เอาทีมงานเฮาจวด นี่
มีเน็ตบ่
คักๆเครื่องเฮา
คนมาคนนี่
มีเน็ตก็เบิด
นี่กุ้งเฮาใส่น้ำปลาลงแล้ว
ยังแล้วเลยบ่
เอาคนรถนี่กุ้งเฮาก็บ่ได้หลายเนาะพี่น้องพอดีกิน
เหรอ
พอดีคิดฮอด
3 โลเจ้าเมื่อคอมเมน ซื้อแต่ข้าวเปียก
เอาน้ำปลามาเชียว
ไม่เด้อ
ก็เครื่องพันกับพุ่นและปลา4 โล
ใช้น้ำปลา
เดี๋ยวมันเอาให้
ใช้น้ำปลาใช่
กินบะ
เอาลงเลยคนเลย
ผักเนี่ย
น้องนกยังคาเวียกเนาะเพิ่นก็จังหน่อยเพิ่นออกมานำรังว่าซั่น แต่ อ้าวโถ่ หมายมันคือมาแดดแย่เลยบัดนี้
นี่
มึงใส่สูไว้
ตัวไปหันบ่
ข้างหลัง
เออนี่ทางหลังนี่วางหลังตูบนี่เลยนี่
จอเรื่อง
นี่วะนี่ทางหน้าตูบนี่ ขึ้นตูบเขาเจ้าก็ได้ตี
ได้เอาสั่งนั่นเขาอยู่ได้
ก่อนนี้เขาเจ้าบุพละเปิดเนาะเขาเจ้าไม่เปิด
เขาบ่ได้เปิดห่านนี่นะ
เขาก็ไม่ได้เปิดบ่เปิดห้าน
เฮา
บ่
ได้ซะ
เอาพอก่อนพอก่อนเอาชิม
เออยังเขาบอก
เครื่องเขาก็ใส่แล้วคนเลย
โอ้กุ้งเต้นนะพี่น้องมันนี่นะ
เออกุ้งเต้นคัก <laughs> ดุกดิกเอาอีเขียวคนมันหมักเพชรถึงมันเอ้ย
เต้นครับ นี่คือเอาหน่อยซะหน่อยได้เพชรวะ เพชรหน่อยเนี่ยฮะ
แม่นบอก
เออ
เออชิมมันก่อน
แล้วมันบ่แพ้กระเพาะ
บ่เอาพอดี
ให้มันทั่วก่อนมันทั่วก่อน
เผ็ดแล้วเผ็ดนั่นน่ะ มือจะค่อยไข่แดงแห้งเต๊กแกให้กินน้ำไหลก็ว่า
บ่
เจ้าก็บ่ได้กินจะคำเลย เราไผ่เรากินสองคำเอาเข้าตู้เย็นไว้คืน
โอ้ โอ้ก็หลายเติบอยู่นี่พวกกินอาชิมเบิ่งชิมชิม
นะ ลองมั้ง มือยุบนะผมข้างนะมันบวง ทางกินบ่
เป็นไงจาง
อืม คนมาทวงวะ
ฮะ
ใช้เบอร์
โคตรมาทั่ว
เบิ่ง อาชิมเบิ่งก่อน
เดี๋ยวมีอย่างไหนเดี๋ยว
เราสั่งเขาแล้ว
เนี่ยหอย
คักคักพี่น้องคักคัก เจ้าพ่อเบิ่งได้ไหมนู
หมังนาวบีบลงไหม
ป่าอยู่ห่างขายังมีดเด้อซะ
หมังนาว เอา
มา ตะกี้ห่านมันมีดีที่
บ่มีมีดบ่
เออมันปิดมัน
เดี๋ยว
ไปเห็ดอยู่พูดเนาะบัดนี้เนาะ
ตัวไหนตัวนี้
โอ้
เอาห้านนี้กับห้านนี้บ่ได้อันเดียวกันบ่
คักคักพี่น้อง ยังซอยหมังนาวให้
สั่งห้านนี้หรอบ่
ฮะว่าเขาปิดแล้ว
จะไปสั่งห้านได้เมื่อกี้นะ
โวนอยู่หู
อ๋อไก่แท้ เขาจะมาส่งอยู่บ่
เออ
จะเขาบอกเฟซเขาเชียวไลน์เขา
โอ้ สุดยอดสุดยอด
มีพัดแถวแล้วจะนอนมาส่ง
บ่เอา
อืม อืม
แต่สนุกเบอร์มากไปค่ะ
คัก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 
เขาเรียกมันอยู่
นี่ รถทุ่งหมอก็มาแล้ว
โอ้ยจะนอนขี่รถจักรที่ผ้ามาแล้ว
นี่หอยก็มาแล้ว อุ้ย เสียไปได้เสียครับบ่
เอาแล้ว
สุดยอด
แซ่บแซ่บโอ้ยยังให้กิน
เออยังบ่ได้
แซ่บแซ่บ
<laughs> อู้สุดยอดสุดยอดเอามานั่งเด้อ
อืม
นั่งลง เอามาเอา จิบก่อน
นี่สอบโอ้
โอ้บรรยากาศสุดยอด
โอ้ย เราสาเข้ามาบ่
บ่เฮ็ดก็ได้ บ่เฮ็ดก็กินหลาย
ยัง โอ้พอดีเลย
โอ้ยอิจฉาแบบเบาๆเด้ข่อยนี่ เบิ่งแน่พี่น้องเอ้ย
ให้พี่น้อง
ได้ยังได้ยัง
เสียเฮา
ให้พี่น้องมึงมัน
สุดยอดเลย
มาน้ำหมูน้ำคู่ให้พี่น้องมึงบัดเดบักนี่
พี่น้องเบิด โธ่
มาแล้วฟิวออกแพงแล้วบ่มึงเนี่ย
อิจฉาเด
เออจับได้เสียวจับเออ้มาถ่าย
อิจฉาแทนเด้ทางนี้ ไม่มีเสียเต้เพิ่นมอบของขวัญให้ผู้สาวเพิ่นเนาะก่อนวันวาเลนไทน์ทุกคน
ขาวได้มันง่ายได้
เพราะว่าเพิ่นจะได้กลับ ไทยแล้วเพิ่นก็มอบของขวัญก่อน
เขาแม่
กลับเขมร
เป็นอะไร
ก่อนวันที่14 กุมภาพันธ์เนาะพี่น้องเนาะ ก็ยินดีนำเพิ่น สองคน ตอนนี้ก็ตะเวนเริ่มตกดินแล้วนี่ทีมงานก็ นั่ง จิบกันไปเบาๆเนาะพี่น้องเนาะ
ขาว
บรรยากาศ
มึงมานั่งดูคนแอปนี้
ก็ เจ้าลงหาปลาเนาะ อู้
997
มาทางนี้หนึ่งมาแล้วก้อยกุ้งสองมาแล้วต้มหอยโข่งเนาะพี่น้องมานี่คือว่าพลาดบ่ได้เนาะ กับทีมงานเฮาก็เลยสั่งต้มหอยโข่งมากินแล้ว
โอ้ยไปเหี่ยใบหนึ่งเนาะ
กวางใหญ่ไพศาลเนาะพี่น้องสำหรับน้อง และห้านอาหารก็สิมีหลายห้านเพราะว่าเพิ่นว่ามาบ่ถึงมื้อวันเสาร์วันอาทิตย์นี่จะเป็นคนหลายเนาะคนหลาย
ซ้ำมันก็เงินอีพิซดี50,000จะไปเหี่ยวเสีย